สวัสดีครับ นะครับวันนี้เรามารับรถอีกหนึ่งคันนะครับกับเคลือบแก้วเซรามิกนะครับคันที่60ของทางร้านเรานะครับ ยังไงก็วันนี้เป็นรถ Toyota Alphard นะครับลูกค้าทำโปร3ปีนะครับของเราราคาเดียวกันหมดนะครับโปร3ปี นะครับรถใหญ่รถเล็กทุกไซส์ราคาเดียวไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard นะครับก็ราคาเดียวกันหมดนะครับเพราะเราทำเหมาไซส์นะครับไปดูสภาพก่อนทำมาเลยนะครับ สภาพก่อนทำก็ร่องรอยก็ มีบ้างนะครับมีบ้างเท่าที่ดูนะครับแต่เดี๋ยวต้องเอาเข้าในห้องอีกทีจะเห็นชัดกว่าเดิมเลยนะครับ ทุกจุดนะครับเก็บทุกจุดนะครับ เก็บทุกจุดนะครับเคลือบให้หมดนะครับทุกชิ้นทุกซอกทุกมุมนะครับ เปิดดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ นะครับโอเคห้องเครื่องก็มีคราบสกปรกบ้างนะครับ เล็กน้อยแต่เดี๋ยวก็เรามาชมกันนะครับว่า หลังจากที่เคลือบแก้วเซรามิกกับเราแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ด้านใต้ด้านบนนะครับ คันนี้เป็นคันที่60นะครับคันที่60นะครับ คันที่60นะครับ เคลือบหมดนะครับภายในภายนอกนะครับ เก็บหมดนะครับเดี๋ยวมารอชมได้เลยว่า เราจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าถ้าเคลือบแก้วเซรามิกกับเรานะครับ ในที่อย่างนี้จะไม่มีแน่นอน6 เดือน service 1ครั้งนะครับยังไงรถลูกค้าไม่มีเก่าแน่นอนเพราะว่าเราบิ้วทำความสะอาดให้หมดนะครับในห้องเครื่องทุกซอกทุกมุมนะครับซอกทุกมุมนะครับ คือ อย่างเนี้ยไม่มีแน่นอนผมการันตีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็พาเข้าห้องนะครับ ถึง จะได้รู้นะครับว่า รอยมีมากแค่ไหนเพราะว่าอยู่ข้างนอกบางทีเราก็มองยากนะครับแต่ถ้าเข้าไปในห้องเราจะเห็นชัดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราล้างกันก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล้างเสร็จทุกซอกทุกมุมเอาเข้าห้องนะครับ เช็ดดินน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คคราบยางมอตอยที่มีมานะครับ ยางมอตอยก็มีนะครับเล็กน้อยแต่ริ้วรอยที่มีก็คือเป็นริ้วรอยบางริ้วรอยที่ว่าอันนี้น่าจะเป็นรอยหมานะครับพวกนี้ เดี๋ยวต้องดูสีอะไรแต้มไม่แกสักหน่อยครับ ส่วนตัวอื่นโอเคครับผมเดี๋ยวผมขัด ไล่เก็บนะครับ รอชมความแววได้เลยครับผม นะครับ โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Toyota Alphard นะครับ โปร3 ปีจากทางร้านเรานะครับ นะครับห้องเครื่องนะครับสะอาดหมดนะครับเก็บให้หมดนะครับ สะอาดหมดนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับเราบอกแล้วเราเก็บให้หมดนะครับ ใหม่หมดทุกจุดนะครับ เราเคลือบให้หมดนะครับเคลือบให้หมดนะครับไม่ว่าเป็นชิ้น งานอโนไดซ์นะครับงานพวกชิ้นคิ้วสีดำพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะขี้เป็นรอย ง่ายนะครับแต่ เราเคลือบกันให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ปิ๊งครับรับรอง ไฟหน้าก็เคลือบให้นะครับไฟหน้า กระชังหน้านะครับที่คิ้วโครเมียมทุกอย่างนะครับเราเคลือบหมดนะครับ เคลือบหมดทุกจุดนะครับนอกในนะครับ เคลือบหมดทุกจุดนะครับ ทางนะครับคันนี้เป็นรถของพี่เอกอสามเสือนะครับ พี่เอกเคลือบเอาผ่าเสร็จนะครับก็เอารีโวนะครับมาให้เราเคลือบต่อนะครับ นะครับยังไงก็นะครับ คลิปนะครับใหม่ทุกจุดนะครับ ใหม่ทุกจุด นะครับ ภายในนะครับเป็นระบบพลอนนะครับ เป็นระบบพลอนนะครับเคลือบให้หมดนะครับภายในภายนอกนะครับ บนหลังคานะครับ เก็บหมด โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ โอเคครับผม